ตอนที่ 918 ชื่อตอนว่า สุดปลายทางในตำนาน เมล็ดหวายต้นกำเนิดกาลเวลาต้องผ่านการแช่ด้วยน้ำอมฤตฟ้าดิน เปลือกนอกที่หลอกตาจึงจะหลุดออกมา เผยให้เห็นถึงรูปลักษณ์ที่แท้จริง ไม่ว่าใครก็ตามหากคิดจะเข้าไปยังต้นกำเนิดเส้นชีพจรหลักทั้งสามจะขาดหวายต้นกำเนิดกาลเวลาและน้ำอมฤตฟ้าดินไม่ได้เลยต้องมีสองสิ่งนี้เท่านั้นจึงจะสามารถนำพาให้เข้าไปยังต้นกำเนิดสามชีพจรหลักได้ การที่จะเข้าไปยังต้นกำเนิดชีพจรหลัก สิ่งของสองสิ่ง หากว่าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ไม่ได้ อีกทั้งของสองสิ่งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่พบเห็นได้ยากมาก คิดจะได้พวกมันมาครอบครองยากยิ่งกว่าขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นฟ้าเสียอีก พูดถึงเรื่องของเมล็ดหวายต้นกำเนิดกาลเวลา พลันที่เมล็ดของมันสุกงอมได้เต็มที่เมล็ดของมันก็จะบินหนีไปในทันที แล้วไปตกอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งของโลก ทั้งยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขขั้นตอนเช่นนี้ได้อีกด้วย ต่อให้เป็นราชันเซียนก็ไม่สามารถดักจับเมล็ดพันธุ์ที่บินหนีเอาไว้ได้ อย่างไรก็ตามแต่ละครั้งจะมีเมล็ดพันธุ์ดังกล่าวน้อยมากๆ เพียง 3-5 เมล็ดเท่านั้น ลองคิดดู หากปล่อยให้เมล็ดพันธุ์เช่นนี้ 3-5 เม็ดหลุดเข้าไปในโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลและต้องการให้ได้เมล็ดพันธุ์นั้นมาสักเม็ด ระดับความยากของมันจะยากยิ่งกว่างมเข็มใต้ทะเลเสียอีก ด้วยสาเหตุนี้เองเพื่อให้ได้มาซึ่งเมล็ดพันธุ์ของหวายต้นกำเนิดกาลเวลา หลี่ชิเย่ในฐานะของอีกาทมิน เคยเฝ้าติดตามมันนานถึง5ยุค สุดท้าย ความพยายามก็เป็นผล เขาสามารถทำได้สำเร็จ และได้เมล็ดพันธุ์หวายต้นกำเนิดกาลเวลามาได้เม็ดหนึ่ง หลี่ชิเย่นำเมล็ดวางไว้บนสะพานที่ผุพังริมหน้าผาจากนั้นก็รินน้ำอมฤตฟ้าดินลงไปในเมล็ดพันธุ์นั้น ภายในระยะเวลาอันสั้น สิ่งมหัศจรรย์ก็ได้เกิดขึ้น เมล็ดพันธุ์นั้นได้แทงรากออกมาแล้ว เพียงชั่วพริบตาเดียวก็แทงรากลงไปในใต้ดินทันใดนั้น บังเกิดเสียงดังซาซา ต้นหวายขนาดยักษ์ได้โผล่ออกมาจากใต้พื้นดิน จากนั้นก็แตกกิ่งก้านสาขาออกมา และพันถักทอเข้าด้วยกัน เคลื่อนไหวรวดเร็วราวกับงู และแล้วเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้ก็ได้เกิดขึ้น สะพานไม้อันเกิดจากการถักทอพันกันของหวายต้นกำเนิดกาลเวลา ได้เริ่มทอดยาวไปบนอากาศที่กว้างไกลไร้ขอบเขต ด้วยสะพานไม้เช่นนี้คล้ายกับเชื่อมต่อไปยังแดนนิพพานอย่างนั้น หลี่เชียไม่กล้าชักช้า จึงก้าวเดินขึ้นบนสะพานหวายทันที เดินไปตามสะพานหวายที่ทอดยาวไปข้างหน้า สะพานหวายนี้มีความยาวมาก ในขณะที่มันเชื่อมไปยังดินแดนนิพพานนั้น รอบๆทั้งสี่ด้านไม่สามารถมองเห็นสิ่งใดได้เลย มีเพียงท้องฟ้าที่กว้างไกลไร้ขอบเขต การก้าวเดินอยู่บนสะพานเช่นนี้เหมือนหนึ่งเชื่อมไปยังนิรันดร์ ที่ตรงนี้เวลาได้หยุดลง ช่องว่างระหว่างอากาศได้หายไป การเดินอยู่บนสะพานนี้ทำให้ผู้คนเกิดภาพลวงตาขึ้นมาเหมือนหนึ่งว่ากำลังก้าวเดินอยู่ณจุดเริ่มต้นแห่งกาลเวลา ดุจดั่งที่นี่คือที่แรกเริ่มกำเนิดฟ้าดินอย่างนั้น ที่ตรงนี้ไม่มีสรรพชีวิต แม้แต่กาลเวลาก็ยังไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาหลี่ชิเย่ก้าวเดินไปตามทางของสะพานหวายไปเรื่อยๆ ไม่รู้ก้าวเดินไปนานเท่าไหร่ ในที่สุดก็มาถึงจุดหมายปลายทาง เมื่อเขาก้าวเท้าลงมาจากสะพานหวาย เท้าของเขาได้แตะพื้นแล้วนั้น ในเวลานี้เอง หวายต้นกำเนิดกาลเวลาก็เริ่มเหี่ยวเฉาขึ้นมาทันที และอัตราความเร็วในการเหี่ยวเฉานั้นก็รวดเร็วมาก ภายในระยะเวลาอันสั้น สะพานหวายทั้งสะพานก็เหี่ยวเฉาไปจนสิ้น ทันทีที่หวายต้นกำเนิดกาลเวลาเหี่ยวเฉาลง ทันใดนั้นเหมือนมองเห็นบนสะพานได้ปรากฏเมล็ดพันธุ์เกิดขึ้นมา 3-5 เมล็ด โดยเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นได้เปล่งประกายสีทองออกมา ซา เสียงฉีกขาดดังขึ้นมา เพียงชั่วพริบตาเดียวหวายต้นกำเนิดกาลเวลาก็ได้แห้งเฉาตาย แล้วสะพานหวายก็ได้เกิดการขาดจากกันเป็นท่อนๆ ร่วงหล่นลงกลางอากาศที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตาไป จังหวะที่สะพานหวายขาดออกจากกันและห้อยลง เห็นเมล็ดพันธุ์ 3-5 เมล็ดนั้นเหมือนติดปีกอย่างนั้น บินออกไปด้วยความเร็วเหนือความคาดคิด เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น เมล็ดพันธุ์ทั้งหมดก็บินข้ามมิติหายไปในฟ้าดิน เมล็ดพันธุ์ทั้ง 3-5 เม็ดนี้ ได้บินไปยังโลกอันกว้างใหญ่ไพศาล ไม่มีใครรู้ว่ามันจะไปหล่นอยู่ที่มุมไหนของโลก ต่อให้มีใครได้ไปก็ไม่รู้ว่าประโยชน์ที่แท้จริงของมันคืออะไร ท้ายที่สุดแล้ว ผู้ที่รู้เรื่องเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์หวายต้นกำเนิดกาลเวลา มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น การจะได้ให้มาซึ่งเมล็ดพันธุ์เช่นนี้ถือเป็นวาสนาที่สุดยอดมากอย่างหนึ่ง เมื่อมองดูเมล็ดพันธุ์ที่บินลับตาไป หลี่ชิเย่ได้แต่ทอดถอนหายใจออกมาเบาๆ ใครบ้างจะรู้ว่าในอนาคตจะมีใครเป็นผู้ที่ครอบครองเมล็ดพันธุ์เช่นนี้ เกรงว่าต่อให้ได้มันมา ก็ไม่รู้ถึงคุณค่าของมัน เมื่อได้สติกลับมา หลี่ชิเย่หันหลังกลับมาเห็นเป็นทะเลสาบตรงหน้า ซึ่งทะเลสาบตรงนี้ไม่ได้มีสิ่งใดสะดุดตา เมื่อพบเห็นครั้งแรก ความลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ภายในใช่ว่ามนุษย์ปุถุชนสามารถจะมองเห็นได้ แต่จะเห็นข้อแตกต่างหากอาศัยมองด้วยเนตรฟ้า จะได้เห็นภาพความอลังการยิ่งตรงหน้ารอบๆทะเลสาบเต็มไปด้วยลายเต๋า ซึ่งเป็นลายเต๋าที่ลึกซึ้งพิสดารที่สุดในโลก เหมือนว่าลายเต๋าแห่งฟ้าดินล้วนแล้วแต่มีต้นกำเนิดมาจากที่ตรงนี้ ไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่ามีพรสวรรค์เช่นใด หากจ้องมองลายเต่านี้เป็นเวลานาน ก็จะเกิดอาการเวียนหัวขึ้น หากคนผู้นั้นมีพรสวรรค์และทักษะอ่อน แม้มองเพียงแวบเดียวก็อาจจะเป็นลมหมดสติไปเลย หากรุนแรงก็ถึงขั้นกระอักเลือดถึงตาย สำหรับน้ำที่อยู่ในทะเลสาบยิ่งไม่ต้องกล่าวถึง หากสามารถดูด้วยเนตรฟ้าแล้วก็สามารถเห็นถึงความเป็นน้ำทิพย์เซียนอย่างนั้น เปล่งประกายเซียนที่สวยงามยิ่งออกมา ทุกหยาดหยดของน้ำในทะเลสาบเสมือนหนึ่งได้หล่อเลี้ยงสรรพชีวิตทั่วโลกาอย่างนั้น น้ำทะเลสาบทุกหยาดหยดเหมือนกอบด้วยกลิ่นอายเซียนที่สง่างามที่สุดของฟ้าดิน สิ่งนี้หาใช่น้ำทะเลสาบ แต่เป็นน้ำทิพย์เซียนที่อยู่ในตำนาน แม้ว่าไม่มีใครได้เคยเห็นน้ำทิพย์เซียนมาก่อน แต่ว่าพลันได้เห็นน้ำที่อยู่ในทะเลสาบก็จะเข้าใจทันทีว่า น้ำทิพย์เซียนที่ปรากฏอยู่ในโลกมนุษย์ ก็ไม่เกินเลยไปกว่านี้แล้ว บุพชาติเบิกโลก หลี่ชิเย่ที่ยืนอยู่ตรงจุดนี้ได้ทอดถอนหายใจออกมาเบาๆ ถึงแม้ว่าเขาไม่เปิดเนตรฟ้าก็รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร บุพชาติเบิกโลก เกรงว่าคงเป็นชื่อที่ผู้คนในโลกไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่หากราชันเซียนได้ยินชื่อนี้แล้วก็ต้องรู้สึกอยากได้เป็นอย่างมาก และต้องใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมาสักการหนึ่งอย่างแน่นอน บุพชาติเบิกโลกนี้มีค่ายิ่งกว่าน้ำทิพย์แรกเริ่มฟ้าดิน หรือสุดยอดแก่นฟ้าดินเสียอีก เจ้าสิ่งนี้นับว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ ความล้ำค่าของมันสุดจะจินตนาการ อีกทั้งที่ยากยิ่งก็คือ บุพาชาติเบิกโลกสามารถรองรับได้กับทุกๆสรรพชีวิต ซึ่งแตกต่างจากน้ำทิพย์ดาราหมื่นสรรพสิ่ง ที่รุนแรง ยากที่ผู้ใดจะเทียบเคียง มีคำเล่าลือหนึ่งว่าต้นกำเนิดของเส้นชีพจรหลักทั้ง3นั้น ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่แรกเริ่มกำเนิดฟ้าดินในเวลานั้น ฟ้าดินเริ่มถือกำเนิดขึ้นมา จึงมีพลังแก่นไร้สิ้นสุดที่คอยบ่มฟักทั้ง9แดนหมื่นอาณาจักร ขณะที่มีวัตถุส่วนน้อยกลับไม่ได้ถูกแปรสภาพ และร่วงหล่นลงโลกมนุษย์ในที่สุด ขณะที่เส้น3ชีพจรหลักอาจจะเป็นไปได้เกิดจากวัตถุที่ไม่ได้ถูกหลอมละลายแปรสภาพไปนั้น สถานที่ตรงนี้เต็มไปด้วยพลังแรกเริ่มแก่นฟ้าดิน ซึ่งเพียงพอต่อการเลี้ยงสรรพชีวิตทั้งโลกได้ แม้ว่าคำเล่าลือนี้จะไม่มีหลักฐานใดๆรองรับ แต่ทว่าบุพาชาติฟ้าดินที่อยู่ตรงจุดนี้รับรองได้ว่า จะต้องเป็นพลังแก่นฟ้าดินที่ดีที่สุดในโลกอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการดำรงอยู่ในสถานะใด ก็ต้องแสดงความอยากได้เป็นอย่างมาก ถึงแม้จะปรากฏบุพาชาติฟ้าดินอยู่ตรงหน้า แต่หลี่ชิเย่กลับไม่ได้ลงมือหยิบฉวยเอา เนื่องจากเขารู้ดีว่า การที่จะหยิบฉวยเอาบุพาชาติฟ้าดินไปนั้น มันไม่ง่ายอย่างที่คิด เนื่องจากลายเต่าที่ปกคลุมอยู่รอบๆทะเลสาบเหล่านั้น คือลายเต่าที่ทรงพลังมากที่สุดในโลก หากไม่ได้รับความเห็นชอบจากลายเต่านี้ คิดจะหักหานเข้าไปนั้น เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ต่อให้เป็นราชันเซียนก็มีหวังถูกส่งตัวไปจากที่นี่โดยพลัน ไม่อาจจะรั้งอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไป เวลานี้ลายเต่าที่อยู่รอบๆทะเลสาบล้วนสว่างไสวขึ้นมาพร้อมๆกัน เห็นลายเต่าแต่ละเส้นถักทอพันเกี่ยวเข้าด้วยกัน จากนั้นบังเกิดเสียงซ่าซ่าขึ้นมา ลายเต๋าแต่ละสายเสมือนดั่งน้ำไหลค่อยๆรวมตัวกัน มีการแปรเปลี่ยนรูปร่างของมัน กลับกลายเป็นรูปร่างของคนต่างๆกันไป จากหนุ่มที่ร่างกายกำยำกลับกลายเป็นคุณชายในกรียุค กลายเป็นคนลึกลับที่ปกปิดร่างด้วยเสื้อคลุม แล้วก็กลายเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาคนหนึ่ง สุดท้ายลายเต่านี้ได้หยุดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแล้วในที่สุด ปรากฏเป็นอีกาตัวหนึ่งอยู่ตรงหน้าลีชีเย่ ยามที่อีกาตัวนี้กางปีกออก สามารถปกคลุมฟ้าดิน ทุกแดนมืดมิดไปทั่ว ระหว่างที่เหลือบตามองสามารถสยบทั้ง9ชั้นฟ้า10แดนดิน เจ้ายังกล้ามาที่นี่อีกเหรอ อีกาตัวนี้ได้ปริปากพูดออกมา พลันที่มันเปล่งเสียงออกมาสะเทือนไปทั่ว9ชั้นฟ้า เสมือนหนึ่งคือเซียนอ๋องที่อยู่สูงเด่น บรรดาจักรพรรดิเทพหมอบกราบอยู่ด้านล่าง เจ้าแปลงผิดร่างแล้ว นี่มันรูปลักษณ์ในอดีตของข้า ถูกต้อง ร่างที่แท้จริงของข้าในอดีตคืออีกาตัวหนึ่ง แต่ร่างที่แท้จริงเวลานี้คือคนเป็นๆคนหนึ่ง ไม่ใช่ภาพลวงตาที่ปรากฏก่อนหน้าหลี่ชีเย่ยิ้มกล่าวจ้องมองอีกาที่อยู่ตรงหน้า ที่แท้บุคคลต่างๆที่แปลงออกมานั้น ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลสนิทที่หลี่ชีเย่เคยใช้เมื่อยามอดีต แน่นอนทั้งหมดนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น หาใช่เป็นตัวจริง เวลานี้อีกาก็ได้หายไปพร้อมปรากฏเป็นคนอีกคนหนึ่งตรงหน้าหลี่ชีเย่ ถ้าหากมีผู้มองเห็นคนที่อยู่ตรงหน้า รับรองได้ว่าต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะนั่นคือหลี่ชีเย่คนหนึ่ง เป็นหลี่ชีเย่ที่ตัวเป็นๆ ไม่ว่ารูปลักษณ์หรือท่วงท่าล้วนเหมือนกันอย่างกับแกะ หากไม่ใช่ผู้คนที่คุ้นเคย คงยากที่จะแยกออกว่าคนไหนเป็นคนจริง หรือคนไหนเป็นคนปลอม ทำไมหรือ คิดจะหลอกคนอีกแล้วหรือ ในขณะนี้หลี่ชีเย่อีกคนได้เหลือบมองหลี่ชีเย่ทีหนึ่ง ด้วยท่าทางที่สบายๆเอ้อระเหินเช่นเดียวกันกับหลี่ชีเย่ เอาล่ะ เจ้าอย่าได้แปลงเป็นร่างของข้า และไม่ต้องมาคิดอะไรกับข้า เจ้ามันเป็นเพียงหลักกฎเกณฑ์เท่านั้น ปราศจากชีวิต ไร้ความรู้สึก เจ้าจะมาเลียนเสียงพูดของข้าทำไม หลี่ชีเย่หัวเราะออกมาอย่างเต็มที่กล่าวว่า ตัวตนดั้งเดิมของเจ้าเองน่ะสำคัญที่สุด เรื่องการละเล่นเล็กน้อยเช่นนี้ มันไร้สาระจริงๆ หลี่ชีเย่ที่อยู่ตรงหน้าก็ได้หายไป จากนั้นก็กลับกลายเป็นร่างเงาที่เลือนราง เบื้องบนสูงยันสวรรค์เบื้องล่างปกครองฟ้าดิน ทุกสิ่งล้วนอยู่ภายใต้กำมือของเขา เจ้าไม่ต้องแปลงเป็นสวรรค์หรอกนะ เจ้าไม่ใช่สวรรค์ อีกอย่างบอกตามตรงเลยนะ สวรรค์หาใช่แบบนี้ หลี่ชีเย่ยิ้มกล่าวกับร่างเงาที่เลือนรางนี้ ข้าอยากทำอะไรมันก็เรื่องของข้า เจ้าไม่ต้องยุ่ง ร่างเงาเลือนรางนี้บอกกับหลี่ชีเย่ด้วยท่าทางดูแคลน หลี่ชีเย่ได้แต่ยิ้มเจือนๆ บีบจมูกตัวเองกล่าวด้วยความจนด้วยเกล้า เห็นทีมันคงจะเป็นความผิดของข้า ครั้งก่อนข้าไม่ควรจะสอนอะไรผิดๆให้กับเจ้า ทำให้เจ้าได้เรียนรู้ถึงการแปลงอารมณ์7ความรู้สึกและ6ความปรารถนาของมนุษย์ปุถุชนเขาให้แล้วข้าคือหลักกฎเกณฑ์แห่งฟ้าดินสามารถแปลงได้ทุกสิ่งอย่างใหญ่ต้องให้เจ้าสอนร่างเงาเลือนรางนี้หยิ่งยโสมากกล่าวด้วยความดูแคลนออกมาเมื่อครั้งที่หลี่ชีเย่ยังอยู่ในสถานะของอีกาทมิฬได้เคยมาที่แห่งนี้ครั้งหนึ่งอีกทั้งเขายังได้รั้งอยู่ที่นี่เป็นเวลายาวนานมากๆในเวลานั้นหลักกฎเกณฑ์ฟ้าดินไม่ได้เป็นแบบนี้ต่อมาได้ติดนิสัยที่ไม่ดีหลายอย่างภายใต้การหยอกล้อของหลี่ชีเย่ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเจ้าคือหลักกฎเกณฑ์ฟ้าดินสามารถแปลงร่างได้ทุกสิ่งเวลานี้ร่างเงาที่เลือนรางได้หายไปพริบตาเดียวเท่านั้นปรากฏเป็นรูปร่างของหญิงสาวสวยผู้หนึ่งตรงหน้าของหลี่ชีเย่ นางมีรูปโฉมที่สวยงามสุดบรรยายข้างามหรือไม่ยามที่หญิงสาวผู้นี้ปรากฏออกมาไม่ว่าจะเป็นท่าทีการยิ้มหรือหน้านิ้วคิ้วขมวดล้วนชวนให้หลงไหลทั้งสิ้นนางยิ้มแต้กล่าวกับหลี่ชีเย่ว่าเชอะ หากเจ้ายังคงแปลงเป็นรูปร่างของนางอีกเชื่อหรือไม่ว่าข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆหลี่ชีเย่อดที่จะสบถออกมาไม่ได้ท่าทีที่งดงามนิ่มนวลที่เสแสร้งแกล้งทำข้าเห็นแล้วแทบจะอาเจียนออกมาตอนที่919ชื่อตอนว่าถามโลกหล้ามนุษย์เป็นเช่นใด ไม่แปลงก็ไม่แปลงสิแล้วจะมีอะไรนักหนาหรือหญิงสาวผู้นี้พลันหมุนตัวกลับกลายเป็นร่างเงาที่เลือนรางก่อนหน้านี้อีกครั้ง